ลัคนาราศีพิจิก ดาวโชคลาภของท่านเป็นมหาอุดดวงเด่นสุดดวงเฮงสุดครับ มีโชคลาภก้อนใหญ่รออยู่ รอฟังข่าวดีด้านอสังหาริมทรัพย์ตัวนะครับ ดาวศุกร์เกษตราธิบดี ท่านจะดวงดี หายเจ็บหายจนครับคำพยากรณ์เต็มๆเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่ฮักทุกท่านครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือนนะครับโดยภาษาเมืองภาษาเหนือเฮา เป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับ ท่านอยู่แห่งหนตำบลใดก็ช่วยแนะนำตัวเก่าที่อยู่อากาศเป็นจะได้พ่องนะครับอยู่จังหวัดไหนท่านได้รับชมอยู่ต่างประเทศซ้ำดีครับจะได้หูจักทักทายกันนะครับอยู่ ไกลบ้านเนาะบ้านช่องห้องหอกับถิ่นฐานขึ้นหอดหากันได้นะครับพิมพ์ส่งกำลังใจให้กัน ผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ หรือว่าท่านได้ตีรับชมจากภูมิภาคอื่นตัวนะครับภาคกลางภาคเหนือภาคใต้อีสานได้หมดนะครับคนไทยเหมือนกันก็เป็นการรับฟังภาษาถิ่นนะครับ เป็นช่องที่ออกมาพิเศษเนาะในเดือนนี้ก็มีการ พยากรณ์ดาวใหญ่บันนักครับแต่เป็นดาวตำแหน่งที่ดี อยู่3 ครั้งเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะพระพุธใหญ่เรามาครองเป็น ราชาโชคนะถือว่าดาวเข้มแข็งครับมีเรื่องดีๆแน่นอนนะครับ กูราศีเลยนะ2 เรื่องครับ17 กันยายนเนี่ยมีดาวอาทิตย์ใหญ่นะครับได้ใหญ่เราเป็นมาตรฐานปกติแล้วนะครับก็มีเรื่องที่ดีอยู่แล้วก็เรื่องที่ต้องระวังอยู่บางราศีนะครับ19 กันยายนครับดาว พระพุธใหญ่เรามาเป็นตำแหน่งเรียกว่า ตำแหน่งมหาอุดนะก็เป็นดีนะครับมีดีกูราศีนะ อย่างน้อย2เรื่องนะครับทุกราศีเลยจะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปรับฟังกันนะครับ แล้วก็ช่วงวันที่21 กันยายนนำกำดาวพระศุกร์ใหญ่นะใหญ่แล้วเป็นเกษตราธิบดี ดวงชะตาเด่นแน่นอนครับ2เรื่องแต่ละลัคนาราศีครับ สำหรับคำพยากรณ์เต็มๆนั่นเชิญรับชมรับฟังกันเลยนะครับ ลัคนาราศีพิจิกครับหรือท่านใดบอกฮู้ลัคนาสถิตหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจนดูที่ช่วงวันเกิดนะครับสำหรับท่านที่เกิดในช่วงราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดช่วงวันที่16 พฤศจิกายนถึงวันที่15 ธันวาคมโดยประมาณครับ ก่อนเข้าเนื้อหาครับขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีพิจิกพิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับเป็นดาวประจำตัวดาววาสนาท่านเองครับ ก็คือดาวพระอังคารตัวแทนดาวคือเลข3ครับพิมพ์เลข3รัวๆ9ตัวครับเลข9ดาวบุญใหญ่ดาวพระเกศสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยความโชคดีความมีโชคลาภให้กับตัวท่านเองครับ และท่านต้องการพรอย่างอันประเสริฐนั่นขอท่านพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาเลยนะครับ เพื่อท่านสุขสมหวังกู้เรื่องกู้ประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ คลิปนี้พยากรณ์วาสนาการงานการเงินความฮักและดวงโชคลาภครับ เจ้าลัคนาราศีพิจิกครับมีดาวพระอังคารครับเป็นดาวเจ้าเรือนวาสนาครับซึ่งตลอดเดือนนี้ไม่ได้ย้ายไปไหนครับดาวยังคงมาตรฐานเดิมนะ อาจจะเป็นพินทุบาทอยู่พ่องหรือว่ามาอยู่ที่เรือนมรณะนะครับจะไปฟังตกใจแต่นะครับดาวอังคารเนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนอริตัวนะความหมายดีๆก็มีความหมายต้องระวังก็มีครับความหมายดีๆนะเรื่องแรกเลยเจ้าลัคนาราศีพิจิกช่วงนี้เจอดวงชะตาแห่งผู้ชนะดวงแคล้วคลาดปลอดภัยครับดวงภัยรีพินาศอริจะได้ตกวินาศนะครับไข กึดบดีไขเนี่ยบดีกับคุณไว้เขาจะแป้ภัยแป้ภัยตัวเก่าไปนะครับรวมถึงคุณมีดวงชะตาแห่งผู้ชนะทุกการแข่งขันคุณจะเป็นผู้ชนะนะครับ พิจารณาความชอบ การสมัครเข้าอะไรอย่างกระจังหรือว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่า อย่างกระจังนะที่มีการประเมินประกวดประมูลนะคุณเป็นผู้ชนะให้หมดนะครับรวมถึงอังคารเป็นเรื่องโดยตรงเรื่องของสุขภาพตัวนะครับช่วงนี้ต้องมองว่าเจ้าลัคนาราศีพิจิกเฉพาะคุณจะเป็นดวงพิเศษครับโชค นอกจากหมายถึงโชคใช้ทางด้านการแข่งขันแล้วยังมีความ สุขภาพร่างกายจะมีเกณฑ์ดีขึ้นฟื้นขึ้นนะครับใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยก่อนนั้นนี่บ่หายสักเตี่ยช่วงนี้ก็แนะนำว่าหักษาจริงๆจังครับเดือนนี้จะได้หายได้เร็วนะครับเนี่ยให้มันถูกกับดวงเห็นนะครับ รวมถึงจะได้เกี่ยวข้องกับมรดกทรัพย์สินตัวนะเดือนนี้นะ แล้วก็จะได้ดีตัวนะครับ แล้วก็ดาวพระศุกร์ช่วงวันที่21กันยายนเป็นต้นไปเจ้าเรือนวินาศมาเป็นเกษตราธิบดีนะความหมายดีครับ เรื่องอย่างความวินาศจะได้วินาศไปแล้วนะเรื่องอย่างที่มันบดีมันจะ ลดน้อยถอยลงไปมันจะสลายลงไปเองนะครับดวงชะตาพิเศษเกษตราธิบดีหมายถึงส่วนของโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะครับจะเอาลัคนาราศีพิจิกจะได้หายเจ็บหายจนแน่นอนรอฟังข่าวดีเลยนะครับวาสนาถือว่ากลับมาดีกลับมาฟื้นนะครับ แล้วก็ยังมองว่าด้วยความที่มาอยู่ตำแหน่งนี้คุณอาจจะรู้สึกอิดเหนื่อยหรือว่ามีเกณฑ์ได้เดินทางห่างไกลกันพ่องนะครับเรื่องของหน้าที่การงานกันดีก็ยังมองว่าคุณมีความอดทนสูงอยู่แล้วนะครับเจ้าลัคนาราศีพิจิกเนี่ยดาววาสนาดาวพระศุกร์ก็ยังเปิดมาเสริมให้กับคุณพระพุธก็ยังมาช่วยนะวาสนาก็ยังคงดีเด่นครับ ดวงการงานครับเจ้าลัคนาราศีพิจิกครับมีดาวพระอาทิตย์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเรื่องของการงานอาชีพและก็หน้าที่ครับซึ่งในเดือนนี้มีการย้ายราศีอยู่1เตี่ยครับช่วงต้นช่วงวันที่1ถึง16กันยายนพระอาทิตย์ยังครองมาตรฐานเกษตราธิบดีช่วงนี้ดีอย่างแน่นอนครับการงาน มีความก้าวหน้ามีความสำเร็จโดยราบรื่นโดยง่ายโดยมีคนนิยมมีคนช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับในการทำงานเนี่ยงานอย่างเงี้ยอย่างก็ดูดีไปหมดนะครับการทำมาค้าขายต้องบอกว่า เป็นประเทศเนี่ยมันหมายถึงชื่อเสียงครับกล้าขายจะกล้าขายดีเพราะว่าลูกค้า ชอบใจและยังอู้บอกต่อประชาสัมพันธ์ให้กับคุณนะครับทุกนี้ขายของดีขายของม่วนครับ ดาวประกอบดาวพระเสาร์และก็ดาวพระพุธครับพระเสาร์เจ้าเรือนการสังคมก็ยังไม่อยู่ที่เรือนพันธุอยู่ยังเป็นปึกแผ่นแน่น มีความมั่นคงนะครับเรื่องของ การทำงานกับคนหมู่หนักใครทำงานประจำงานบริษัทช่วงนี้มองว่าอาจจะอิดขึ้นน้อยแต่ยังมีตัวช่วยที่ดีนะครับก็ยังมีโอกาสผลงานเป็นที่ประจักษ์ความก้าวหน้ายังมีครับ ดาวพระพุธเกิงเดือนแรกเช่นเดียวกันนะครับ พระพุธยังครองมาตรฐานราชาโชค อุจจาวิราช การงานหรือว่ารายได้พิเศษจากการทำงานช่วงนี้มีแน่นอนครับ งานของคุณงานประจำดีอยู่แล้วนะยังมีงานเสริมส่งเสริมในของรายได้ตีนักขึ้นครับใครถ้าค้าขายก็หมายถึงว่าจะเห็น ลูกค้ารายย่อยหรือว่าเห็นโอกาสในการ ขายของตีนักขึ้นช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับ งานที่ 2 รายได้ที่ 3 ก็ยังคงเข้ามานะครับลองเปิดใจลองศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ ก็ยังมีโอกาสเรื่องของรายได้เพิ่มนักขึ้นครับ ถ้าก็ช่วงเกินเดือนหลังนะครับ ดาวเจ้าเรือนการงานครับ ดาวพระอาทิตย์ย้ายแล้วนะครับยกเข้ามาครองมาตรฐานอยู่ที่เรือนลาภะ งานดีมีโชคลาภงานดีมีลาภผลแน่นอนครับถือว่าคุ้มค่าในการเนี่ยการงานนะคุ้มค่าในการอิดนะได้สตางค์เงินก้อนครับขายค้าขายถือว่าถูกใจอย่างแน่นอนนะครับ และก็ดาวพระพุธครับวันที่19 กันยายนเป็นต้นไป ย้ายแล้วยังเป็นเกษตราธิบดีนะพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภเป็นดาวเจ้าเรือน ตำแหน่งนี้เป็นมหาอุดด้วยนะครับเดี๋ยวต้องมองว่าดีเด่นแน่นอนนะเรื่องของรายได้จากการทำงานที่มันพิเศษขึ้นนะที่ว่าคุ้มค่าขึ้นนะครับ ในเดือนนี้ก็ยังมองว่าคุ้มค่าครับ รวมถึงหมายถึงเรื่องของการสื่อสารด้วยนะครับเครือข่าย connection เดือนนี้เนี่ยได้ดีครับ รายได้พิเศษเข้ามาช่วงเกินเดือนหลังครับ ส่วนไผที่ทำงานประจำงานบริษัทในช่วงเวลาที่สามารถ ยิบจับอย่างแล้วก็จะได้ดีทั้งหมดนะครับ ช่วง วันที่22ถึง24ครับช่วงนี้วาสนาด้านการงานเด่นที่สุดนะครับยิบจับอย่างเสนอโปรเจกต์โครงการต่างๆผ่านได้นะครับ เสนอขายของได้ง่ายได้ดีนะครับ ช่วงเวลาที่ต้องระมัดระวังก็ย้อนไปหำกำนะครับสุมาอภัยครับวันที่7ถึง8ช่วงนี้ก็ต้องสื่อสารกับผู้ใหญ่ให้ดีครับ9ถึง10ก็คือตัวคุณเองนะครับ งานอาจจะยุ่งน้อยเนาะแล้วก็14ถึง15ช่วงนี้ การเจรจาอย่างต่างๆ ต้องระมัดระวังคำอู้คำจานะครับที่เหลือถือว่าดาวการงานยังคงสนับสนุนส่งเสริมคุณดีนะครับ การงานของเจ้าลัคนาราศีพิจิกยังคงโดดเด่นครับ ดวงการเงินครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกครับมีดาวพระพฤหัสบดีครับเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะเรื่องของการเงินรายได้แล้วก็ทรัพย์สินครับ ในเดือนนี้นะครับก็ยังครองมาตรฐานเป็นจุลจักรการเงินภาพรวมกว้างๆนะยังคงดีนะครับเพียงแต่ดาวจะอ่อนกำลังถอยหลังในช่วงวันที่17 กันยายนเป็นต้นไปช่วงนี้ต้องมองว่าในต้นเดือนดีกว่านะครับรายได้มันจะคล่องตัวสภาพคล่องดีนะครับ โดยเฉพาะการทำมาหาเงินค้าขายแบบมีหุ้นส่วนหรือว่ากับแฟนกับคนฮักครับแต่ถ้ามองว่าช่วงปลายเดือนนะ17 เป็นต้นไปเนี่ยเงินบางทีก็ได้นักขึ้นหรือว่าเต่าเก่าแต่มันอิดมันเหนื่อยขึ้นหรือว่ามันต้องใช้เวลารอคอยกันนักครับ การค้าขายก็ต้องขายเป็นเงินสดอย่างเดียวนะครับ ส่วนเรื่องของรายรับรายจ่ายสภาพคล่อง วันที่1ถึง3ต้องบอกว่ามีรายจ่ายคล่องนะระมัดระวังครับการ ดูแลตัวเก่าตัวนะอาหารการกินหรือว่าความ สุขสบายเกินไปจะยังเอาเสี่ยงสตังค์หนักนะครับ รวมถึงคนมาขอยืมสตังค์ครับช่วงต้นเดือนมีปัญหาครับจะเสียใจเสียสตังค์ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงปลายเดือน20กันยายนเป็นต้นไปถือว่าสภาพคล่องกลับมาดีกลับมาขึ้น ก็มาดีเด่นขึ้นมาฟื้นขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องของโชคลาภการเงินการลงทุนถือว่าดวงชะตาเด่นนะครับต้องว่าเด่นที่สุดนะครับใครที่เป็นนักลงทุนเป็นนักซื้อขายแลกเปลี่ยนเก็งกำไรลงทุนเทรดเดอร์เนี่ย ดวงชะตาของเจ้าลัคนาราศีพิจิกจะเด่นที่สุดนะครับมีโชคมีลาภก้อนใหญ่จากการลงทุนแบบมีความรู้อยู่ดวงชะตาถือว่าเปิดแล้วครับ ดวงความฮักครับเจ้าลัคนาราศีพิจิกครับมีดาวพระศุกร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเรื่องของกูครองคนฮักนะครับซึ่งในเดือนนี้ก็มีการย้ายราศีอยู่หนึ่งเตี่ยครับ ในช่วงต้นเนี่ยวันที่1ถึง20กันยายนพระศุกร์อ่อนกำลังครับช่วงนี้ใครที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนฮักอยู่แล้ว ดูแลเอาใจใส่กันให้นักนักนะใจเย็นๆนะกึดให้ดีก่อนอู้นะแล้วก็ความคิดความเห็นอาจจะตรงกันพ้องนะครับเรื่องของสตางค์หรือว่าการหารายได้ครับ กึดให้ดีก่อนอู้ประคับประคองกันครับ แล้วก็ช่วงปลายเดือน21กันยายนเป็นต้นไปความฮักก็มาฟื้นก็มาดีครับความฮักแบบพลิกฝ่ามือเลยนะครับช่วงนี้ช่วงปลายเดือน สามารถดวงชะตาส่งเสริมแบบสนับสนุนกันดีนะเข้าอกเข้าใจกันนะครับรวมทั้งยังหนุนนำเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องของ การงานตัวครับส่วนเจ้าลัคนาราศีพิจิกท่านที่ยังโสดนะครับในเดือนนี้ถือว่าดวงดาวหักใหม่เปิดในช่วงวันที่1ถึง16ครับใครที่ยังโสดช่วงนี้ถ้ามีคนเข้ามาก็อู้คุยได้เพียงแต่ต้องดูใจกันยาวๆครับบางครั้งอาจจะมีเกณฑ์ว่าเขาจะยังไม่แน่ใจตัวเก่ายังไม่ชัดเจนแต่นะแต่ก็สามารถอู้คุยได้แต่ถ้านับจาก17กันยายนเป็นต้นไปในช่วงนี้ต้องดูให้ดีเป็นพิเศษครับเพราะว่าดาวแห่งการเป็นกู่ครองมันหรือว่าหักไม้มันถอยหลังนะครับก็ต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนครับท่านที่ยังโสดครับ ดวงโชคลาภครับ เจ้าลัคนาราศีพิจิกครับมีดาวพระศุกร์นะมีดาวพระพุธนะกับดาวพระพฤหัสบดีครับเรื่องของโชคลาภลาภผล โชคลาภที่ได้รับจากตัวเก่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ ดูดาวพระพฤหัสบดีเป็นหลักประจำก่อนนะครับช่วงนี้ยังครองมาตรฐานจุลจักรเล็งลัคนามีโชคมีลาภวิ่งเข้าหาครับช่วงนี้ เลขน้ำโชคเลขประจำลักก็คือเลข6ครับ ส่วนดาวจรก็คือดาวพระพุธนะเลข ในช่วงเดือนนี้นะครอบคลุมนะครับวันที่1ถึง19เนี่ย ส่งผลเรื่องของการลุ้นรางวัล2เตี่ย2รอบครับ ดาวพระพุธครองมาตรฐานราชาโชคนะมีโชคแบบพระราชากันเลยนะค่อนข้างจะโดดเด่นครับสำหรับเจ้าลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ช่วงนี้เลขน้ำโชคหรือว่าเลขเสริมดวงคือเลขเกี่ยวกับการทำงานของคุณครับอยากการอยากงานเลขประจำตัวในที่ทำงานนะครับเลขตำแหน่งงานค้าขายก็คือเลขเกี่ยวกับการหาเงินสื่อสารคุณครับเลขใต้เบอร์โทรศัพท์นะครับ หรือเลข1ครับก็มารวมกับเลขเดิมนะก็เป็น1661นะครับ ส่วนดาวที่คุณธนาโจวาสนานะครับในเดือนกันยายนช่วงวันที่1ครับดาวเด่นดาว พระพุธหรือเลข4ครับแหม1ดวงดาวอาทิตย์หรือเลข1ครับส่วนดาวเสริมดาวพระเกตหรือเลข9ครับ ต่อมาช่วงกลางเดือนครับช่วงนี้ดาวของคุณทรานโจวาสนาดาวเด่นดาวพระเกตหรือเลข9ครับ แล้วก็ดาวต่อมาคือดาวพระจันทร์หรือเลข2ครับส่วนดาวรองดาวอาทิตย์หรือเลข1ครับ โดยในเดือนนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีพิจิกต้องการเสริมดวงด้านโชคลาภครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้6 บาทเลขกำลังของดาวพระอาทิตย์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ล โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ
ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ